สวัสดีค่ะฉันเป็น AI ชื่อกระเป๋าตังเพื่อมาเป็น MC ให้กับช่องไลฟ์สาระแอดมินให้ฉันทดสอบแนะนำการทำสเต็กที่คุณจะสามารถทำเองได้ด้วยขั้นตอนง่ายๆ มาดูกันว่าฉันจะสอบผ่านในคลิปนี้ไหมมาเริ่มกันเลย
ก่อนที่เราจะเริ่ม เรามาพูดถึงส่วนผสมที่จำเป็นกันก่อน เนื้อวัวหรือเนื้อหมู เอาที่ชอบเลยค่ะ กระเทียม เกลือและพริกไทย น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันอะไรก็ได้ที่มีในครัว โรสแมรี่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ใส่จะทำให้เนื้อเราหอมขึ้น เรามาเริ่มด้วยการปรุงรสสเต็กทั้งสองด้าน ด้วยเกลือและพริกไทย สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มรสชาติและสร้างรสสัมผัสที่อร่อยขึ้น ใส่น้ำมันมะกอกลงบนสเต็กและนวดเบาๆ เพื่อให้เคลือบทั้งสองด้านเท่าๆกัน วิธีนี้จะช่วยให้สเต็กสุกทั่วถึงและเก็บความชุ่มฉ่ำของเนื้อให้คงอยู่ เปิดเตาย่างหรือกระทะของคุณด้วยไฟแรง ตรวจสอบให้แน่ใจว่ากระทะร้อนได้ที่ดีแล้ว จากนั้นค่อยๆ วางสเต็กลงไป สิ่งนี้จะทำให้สเต็กมีสีที่สวยน่ารับประทาน ปล่อยเนื้อทิ้งไว้อย่างนั้น ปรุงด้านละประมาณ 3-4 นาที ปรับความสุกปานกลาง ปรับเวลาตามความสุกได้ที่คุณต้องการ เมื่อคุณพอใจความสุกด้านหนึ่งแล้ว ให้กลับด้านสเต็กโดยใช้ที่คีบ ระวังอย่าใช้ส้อมแทง เพราะจะทำให้น้ำในเนื้อไหลออกมา เมื่อสเต็กสุกได้อย่างที่ต้องการ ให้นำออกจากเตาแล้วพักไว้ก่อนประมาณ 5 นาที จะช่วยทำให้น้ำในเนื้อไหลกลับเข้าไปในเนื้อ ส่งผลให้สเต็กนุ่มและชุ่มฉ่ำ นำสเต็กที่พักไว้นำมาลงจาน และตกแต่งด้วยผักสด หรือผักย่าง ผักต้ม เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับจานสเต็กของคุณมากขึ้น แค่นี้คุณก็ได้สเต็กที่สมบูรณ์อย่างร้านดังๆสไตล์ AI แนะนำการทำสเต็กแบบช่องไลน์สาระแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ คอนเทนต์ที่สร้างจาก AI ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องกระเป๋าตังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ